สวัสดีครับ ผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับ ก็วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ครบ สามพัน subscribe แล้วเย้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมชื่อว่าเจษนะครับ ชื่อจริงไม่บอกแล้วกัน เริ่มต้นขับไลน์แมนมาปีนี้ปีที่สามนะครับ ไม่มีเฮียอะไรดีเลยนอกจากนี้ จุดเริ่มต้นในการทำช่อง YouTube นี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบคลิปสาระอย่างที่เพื่อนๆเห็นหรอก ก็คือทำวันๆอ่ะ อยากแบบว่าอยากมี อะไรสักอย่างหนึ่งที่แสดงตัวตนของเรานะครับ ก็เลยเริ่มเริ่มต้นทำขึ้นมานะ ตอนแรกก็ใช้ชื่อว่า โอ้โห หลายชื่อมากเลย ตัวอ้วนชวนเที่ยว เจ็ดเคแบกเป้เที่ยว ตอนแรกจะทำเป็น channel ท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ทุนสูง แล้วก็ อุปกรณ์ของเรามันมันไม่พร้อมไง มี มีแค่โทรศัพท์อันเดียว แล้วก็พวกขาตั้งกล้องอะไรเงี้ย ด้วยความที่เราประกอบอาชีพไลน์แมนอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบว่าในระหว่างที่เราท่องเที่ยวไปแล้วก็ YouTube ดู เทคนิคในการกดงานอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็เจอพี่ๆหลายๆท่านครับ ก็เป็น ก็เลยลองคิดว่าเออผมค่อนข้างที่เป็นคนที่แบบพูดมากนะครับ แล้วกวนส้นตีน แต่ว่าก็พอมีองค์ความรู้นิดนึง ก็เลยลองทำช่องเกี่ยวกับ ไลน์แมนดูนะครับ ซึ่งคลิปแรกที่เริ่มต้นก็คือเป็นคลิป กดงานจุดเดียวปิ้งปิ้งปิ้งอันนี้ตอนนี้จะหนึ่งแสนวิวแล้วนะครับ โหโคตรเทพเลย ก็หลังจากนั้นก็ทำคลิปเลยมาครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ มีทั้งสาระบ้างไม่มีสาระ ส่วนมากจะไม่มีสาระนะ ก็ประมาณนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของผมนะครับ เจ็ด มาเริ่มกันด้วยข้อแรกดีกว่า สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะในการทำ ช่อง YouTube นะครับ ก็คือรายได้ ผมพูดถึงรายได้เลยไม่ต้องแบบพูดพร่ำทำเพลงนะ รายได้เนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เพราะมันจะขึ้นอยู่ที่ยอดวิว ยอด Subscribe นะครับ แล้วก็ความถี่ในการลงวิดีโอนะ ลงมาก ยิ่งลงวิดีโอมากแล้วมียอดวิวเยอะ มันก็จะเยอะขึ้นทำให้มีเงินเยอะขึ้นนะครับ เรื่องของรายได้เนี่ยมันมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ มันมันก็อยู่ที่การที่เราทำคลิปมันจะปังแค่ไหนนะ อ่ะ สมมติตีเป็นยอดเงินง่ายๆนะ ทำคลิปได้ หนึ่งพัน วิวเนี่ย จะได้เงินประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทครับ ประมาณนี้ หนึ่งพัน วิวนะ ได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เออ ก็คลิปของผมก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน วิวนะครับ ก็จะได้ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทประมาณนี้นะ ต่อคลิป ซึ่งมันก็มันก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ เฉลี่ยเลยนะ สี่พัน กว่าบาท เออ อย่างเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนมันก็จะมีเดือนที่ผมได้รายได้ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ มันก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ เออ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะทำคลิปสม่ำเสมอแค่ไหน แล้วก็คลิปเรามันปังประมาณไหนนะครับ ก็ลองดูช่องดูช่องพี่ๆส่งแก๊งที่เขาทำว่ารายได้เขาจะขนาดไหนครับเขาส่วนตัวผมคิดว่าเออผม วิ่งงานไปด้วยแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยมันก็เป็นรายได้ทั้งสองทางนะเออเหมือนรายได้เสริมประมาณนี้ ก็โอเคนะครับ หลังจากรายได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ในการทำคลิปวิดีโอนะ ในช่วงแรกๆที่ทำวิดีโอเนี่ยก็จะมีตอนนั้นจะเป็นโทรศัพท์รุ่น Nova ห้า ที นะครับ รุ่นนี้นะ ซึ่งความละเอียดของกล้องก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น OnePlus เจ็ด ที นะครับ ตัวนี้ปิง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห perfect เพราะ OnePlus มันเด่นเรื่องกล้องถ่ายพวกวิวพวกอะไรพวกนี้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้โทรศัพท์พังนะครับ ก็เลยมีคุณสีภรรยาให้ยืมเงินซื้อให้นะครับ เป็น Poco เอ็กซ์ สาม Pro เออแต่ว่า Poco ด้วยคุณภาพของกล้องมันก็ไม่เท่า OnePlus นะครับ ด้วยราคาด้วยอะไรก็ก็ก็จะใช้โทรศัพท์ เป็นแกนหลักในการดำเนินเรื่องนะเราจะมีกล้อง Action Camera ตัวหนึ่งครับ เป็น Xiaomi นะ Xiaomi Mi Band ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ที่จะใช้ประจำติดปาก ก็โอเคเลย คุณภาพเกือบเท่า GoPro นะ ถ้าใครแบบว่าไม่ติดหรูไม่ติดอะไร Xiaomi แม่งโคตรเจ๋ง มีแค่ขาตั้งโง่ๆอันนึงนะครับเอออุปกรณ์พวกที่ครอบปากแล้วก็ไม้เซลฟี่ธรรมดาประมาณนี้ส่วนโปรแกรมตัดต่อที่ใช้ก็จะเป็น KineMaster นะครับ โปรแกรมนี้ปิ้ง ใช้ง่ายใช้ง่ายมากๆ เดี๋ยวถ้าใครที่สนใจการทำคลิปวิดีโอตัดต่อ เดี๋ยวจะลงคลิป ขั้นตอนการ ใช้งานให้นะ มันคลิปของอื่นผมไม่ทำหรอก เออมาทำมันเยอะแหละ แต่ว่าแนะนำคลิปนี้ KineMaster โคตรเจ๋ง สามนะครับ เทคนิคในการทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าผมประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป้าหมายของผม ในปีใหม่นี้นะ เออผมตั้งใจสักพันห้าร้อย sub ปีนี้ก็เออโคตร โคตรโอเคแล้วสำหรับผมนะ แต่ว่าโอ้โหแม่งสามพันเลยว่ะ ในการทำ YouTube เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งนะครับ เรียกว่า Analytics Analytics ก็คือ หลังบ้านของ YouTube นั่นแหละครับ เมื่อเราเข้าไปมันจะมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเรียกว่า YouTube Studio นะครับ เมื่อเข้าไปปุ๊บปึ้ง Analytics เนี่ยจะมีกราฟบอกเป็นกราฟเป็นกราฟบอกเลยนะครับว่า เออคำ keyword หนึ่ง keyword นี้ประมาณนี้นะ ในการทำเนี่ยเราก็อิงข้อมูลจาก Analytics นะครับ เช่น ผมจะใช้ keyword คำว่ากดงาน ไลน์แมน นะครับ ทำไมผมถึงเอาคำนี้ขึ้นต้นรู้ไหม เพราะว่า เวลาทุกคน คนขับ พี่ๆคนขับคนไหน เวลาเขาจะ search เข้ามา เขาจะ search คำว่ากดงาน ไลน์แมน ซึ่ง พอเขา search มาปุ๊บใช่ไหม แล้วผมตั้งคำว่ากดงาน ไลน์แมน ไว้ข้างหน้าเนี่ย เมื่อเขา search เข้ามาคำนี้เข้ามาปุ๊บ Analytics อ่ะมันจะเด้งเป็นคลิปผมเป็นคลิปแรกเลย คำว่ากดงาน ไลน์แมน นะ ไม่เชื่อลอง search ดู เพราะฉะนั้นทุกๆคลิปของผมเนี่ยก็จะใช้คำว่ากดงาน ไลน์แมน นำหน้านะครับทุกคลิปเลย ไม่ว่าจะคลิปอะไรก็ตามนะครับ เออมันทำให้คลิปของผมอ่ะมันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ คำคำนี้นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นพวกคำที่สองคำว่า ไลน์แมน อะไรประมาณนี้นะ มันก็ยังมันก็ยังเด้งผม ขึ้นมาแต่ว่าอาจจะไม่เป็นคนแรกละเออ เพราะว่ามีคนทำหลายคนนะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น keyword สิ่งที่สำคัญมากในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นแบบว่า เอ่ออย่าง Grab อย่างนี้นะครับ ก็ใช้คำ Grab นำหน้า Robinhood Robinhood นำหน้า Shopee Shopee นำหน้าประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำรวมถึงงานอดิเรกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารหรืออะไรก็ตามเงี้ยใช้พยายามหา keyword อันดับหนึ่ง ของหมวดหมู่นั้นๆนะตั้ง เออมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะครับ อธิบายเองก็งงเองว่ะ สามจุดสอง นะครับ แฮชแท็ก แฮชแท็กเนี่ยมันก็เหมือนกับแฮชแท็กใน Facebook แฮชแท็กใน Twitter แต่ว่า YouTube มันก็จะมาแปลงด้วย ผมก็จะใช้แฮชแท็กคำว่ากดงานไลน์แมนดำแฮชแท็กไลน์แมนแฮชแท็กอะไรพวกเนี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเขา search มาเออมันจะมีมันจะเด้งทั้ง Analysis Keyword แล้วก็แฮชแท็กด้วยนะเออประมาณนี้ เพราะฉะนั้น จะทำอะไรก็ตามอย่าลืม keyword แล้วก็แฮชแท็กนะครับ สามจุดสาม นะ <coughs> การทำ YouTube เนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกๆ ทุกๆหัวข้อเนี่ย จะมีกลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่มใน Facebook นะ ก็อย่างพวกเราก็จะมีกลุ่ม ไลน์แมน กลุ่ม ไลน์แมนดำ กลุ่ม ไลน์แมนดำ กลุ่ม ไลน์แมน Official กลุ่ม ไลน์แมนนนทบุรี กลุ่ม ยี่สิบกว่ากลุ่มอ่ะ เออ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แชร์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  พอแชร์ปุ๊บมันก็จะมีคนหลงเข้ามา เออ เขาอาจจะแบบ หาข้อมูลหรืออะไรก็ตามเงี้ย เขาอาจจะหลงเข้ามาปุ๊บหลงเข้ามา ถ้าเขาชอบ ถึงเขาจะไม่ชอบเราอ่ะ แต่ว่าเขาคลิกมาดู คลิกมาดูเรายอดวิวด้วยนะครับ ซึ่ง Subscribe เนี่ยก็จะอาจอาจจะเป็นผลพลอยได้นะ สำหรับเพื่อนๆเห็นกูไม่มีสาระแต่ข้อมูลกูแน่นนะบอกให้ ตามก็ สามจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมละเลยมานานมาก คือการทำแอปพลิเคชัน TikTok นะ เออ ผมตอนแรกผมไม่ค่อยเล่น ผมคิดว่ามันเป็นแอปที่ไร้สาระด้วย เออ ก็เลยแบบว่า เออ ก็ดูแบบขำไป ทีนี้เนี่ยก็ลองแบบว่า เออทำ YouTube เราอาจจะสู้พี่คนนี้ไม่ได้ สู้พี่คนนี้ไม่ได้นะ ก็เลย ลองลอง search ชื่อพี่เขา ลอง search พี่ชื่อพี่เขา เอ้ยไม่มีว่ะเขาไม่ทำว่ะ เออ ก็เลยลองทำดูนะครับ ทีนี้เนี่ยพอทำแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยมันจะพ่วงไปที่ลิงก์ของ YouTube ได้ แค่กดแค่นี้เองกดทีเดียวมันจะเด้งมาหน้า YouTube ของเราแล้ว ทีนี้ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นไวรัลขึ้นมานะ เป็นไวรัลได้ทำคลิปตลกโปกฮาที่อะไรก็ตามอ่ะ ให้มันติดเทรนได้อ่ะ ติดเทรนได้ปุ๊บเขาก็จะคลิกมาติดตามเราผ่านทางช่อง YouTube มันเป็นเหมือนกับ ลิงก์เชื่อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเออผมแนะนำให้ ทำ TikTok ด้วยแม่งโคตรไว ตอนแรกค้างติ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย sub สองพันห้าร้อย sub ประมาณเนี้ยทำ TikTok คลิปเดียวอะคนเด้งมาเป็น สองจุดหกพัน sub สองจุดเจ็ดพัน sub เออมีผลจริงนะแอปพลิเคชันเนี่ยลองดูใครที่หัวบายๆหน่อยแล้วก็มีมุกตลกโปกฮาแอปพลิเคชันนี้ก็จะเหมาะกับคุณนะครับลองดู เออ ก็ <coughs> สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำนะครับก็ผมทำสามพัน sub ได้แล้วเพื่อนๆที่อยากทำบ้างก็ ลองเอาคลิปนี้ไปปรับใช้ดูนะครับหวังว่าจะทุกคนจะประสบความสำเร็จ ตามที่ตัวเองตั้งไว้ตามเป้าหมายนะครับผมก็แค่นี้ผมก็พอใจแล้วเออขอให้ทุกคนโชคดีผมทำได้คุณก็ทำได้นะจ๊ะ สวัสดีครับเจอกัน ความรู้สึกของกู เมื่อศรีภรรยาซื้อเสื้อกันหนาวให้ ไงสัตว์สายจะเป็นโดเรมอนเลยเฮียอังกะอังเรเรีย